พี่เคยขับรถมาจากกรุงเทพมาตก กรุงเทพ
คุณเป็นใครอ่ะ
มันไม่วิ่งมาหรอกมันกินอยู่แถวนั้นแหละ
อร่อยเลยดิบุฟเฟ่
เฮ้ยยังไงกินเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวพอมันอิ่มแล้วมันก็ไป
โอ้ย
ใช่พอมันกินเราเสร็จมันก็ไป
แล้วคือเก้าอี้เข้มนะอยู่ตรงนี้เจ้าตัวไม่รู้
มันไปแล้วตัวเริ่มเลยอ่ะ
อยู่นี่หนึ่งตัว แล้วก็อยู่ใต้นั้นอีกหนึ่งตัว เห็นไหม